5 ภาษารักที่คู่รักควรทำบ่อยๆ ภาษารักหรือว่า body language เนี่ยสำคัญมากๆนะคะในความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่รัก เพราะจะทำให้ความรักเนี่ยหวานมากๆเลยนะคะ ข้อ 1 คำพูดให้กำลังใจ คำพูดให้กำลังใจเนี่ยเป็นการแสดงความรักผ่านคำพูดดีๆนะคะ อย่างเช่นคุณบอกรักแฟนคุณว่าเออรักเธอนะ ฉันดีใจที่มีเธออยู่ข้างๆนะ หรือว่าเห็นแฟนเนี่ย แต่งตัวสวยก็บอกว่าเออวันนี้เธอสวยจังเลย วันนี้เธอหล่อจังเลย ทำอาหารอร่อยจังเลย เธอเก่งมากนะ คำพูดอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นคำพูดดีๆ การที่เราพูดแบบนี้บ่อยๆเนี่ยจะทำให้รักกันไปนานๆนะคะ จะทำให้แฟนคุณรู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่เสมอ ข้อ 2 การให้เวลาหรือว่า quality time นะคะ การใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกันเนี่ยสำคัญมากๆนะคะสำหรับคู่รักหรือว่าคนที่แต่งงานกันแล้วแต่งงานกันมานานมากแล้ว อย่างเช่น หาเวลาไปเดทกันนะคะ โดยการที่คุณเนี่ยอาจจะปิดมือถือไม่ต้องเปิดมือถือเลยนะคะ ไม่ต้องเอามือถือมาเกี่ยวข้องเลย แล้วก็พูดคุยกันด้วยความตั้งใจพูดเรื่องราวต่างๆ ให้กันฟังนะคะ ฟังกันอย่างตั้งใจแบบนี้เป็นเวลา quality time หรือว่าอาจจะอยู่บ้านก็ได้ดู Netflix ด้วยกันใช่ไหมคะทำอาหารร่วมกันเลี้ยงน้องหมาน้องแมวร่วมกัน หรือว่าจะไปเที่ยวแคมปิ้งไปอะไรก็ได้นะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์ก็ใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกัน การใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกัน เป็นการบอกให้แฟนได้รู้ว่า เอ้ย ฉันยังรักเธออยู่นะ ฉันอยากใช้เวลากับเธอ ฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับเธอนะ อะไรแบบนี้ค่ะ ข้อ 3 การให้ของขวัญ การให้ของขวัญก็เป็นภาษารักอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้แฟนรู้ว่า เออ ฉันแคร์เธอนะ เธอเป็นคนที่สำคัญนะ อย่างเช่น คุณอาจจะทำอะไรก็ได้ที่เป็น handmade นะคะทำให้แฟนด้วยความรัก ซื้อของขวัญให้ ซื้อดอกไม้ให้ ซื้อเสื้อผ้าให้ อะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นการให้แบบนี้จะทำให้แฟนเรารู้สึกว่า เอ้ย ประทับใจมากๆเลย และอีกฝ่ายก็ต้องทำเช่นเดียวกันนะคะ ให้ของขวัญแฟนในวันเกิด วันครบรอบ วันสำคัญ หรือว่าไม่มีวันสำคัญอะไรก็ซื้อดอกไม้ให้ หรือว่าซื้อขนมอร่อยๆมาให้ก็ได้นะคะ นี่คือภาษารักที่คู่รักเนี่ยควรทำบ่อยๆมากๆเลยค่ะ ข้อ 4 การช่วยเหลือ การช่วยเหลือแฟนนะคะ ก็เป็นภาษารักอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้แฟนรู้ว่าเออเวลาที่เราเนี่ยต้องการความช่วยเหลือแฟนเราเนี่ยมาช่วยเหลือตลอดนะ อย่างเช่นไปจ่ายตลาดให้ทำอาหารให้หรือว่าช่วย เตรียมอาหารอะไรแบบนี้ หรือว่าเวลาที่เราเหนื่อยมากๆใช่ไหมคะ ก็บอกแฟนว่าเอ้ย เธอขับรถมารับฉันหน่อย แล้วคุณก็ขับรถไปรับแฟนอะไรแบบนี้ทำอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นการช่วยเหลือหรือว่าช่วยเหลือ ทำโปรเจกต์งานช่วยเหลืออะไรแบบนี้อาบน้ำน้องหมาช่วยทำความสะอาดบ้านช่วยซักผ้าช่วยอะไรแบบนี้ก็เป็นการที่เราแสดง body language หรือว่าภาษารักให้กับแฟนเราได้รู้ว่าเออเวลาที่เธอเหนื่อย ฉันอยู่ข้างๆเธอนะ ฉันช่วยเหลือเธอเสมอนะอะไรแบบนี้ค่ะ ข้อ 5 การสัมผัสทางกาย ภาษารักข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ การที่คุณเนี่ยสัมผัสแฟนคุณเบาๆ หอมแก้มเบาๆ กอดเบาๆ หอมเบาๆ หรือว่าแตะไหล่เบาๆ อะไรแบบนี้จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขารับรู้เสมอว่าคุณยังรักเขาอยู่เสมอ คุณอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมจะต้องทำด้วยครูแบบไม่เคยทำอายอะไรแบบนี้ การที่เราไม่ทำอีกฝ่ายก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเรายังรักยังแคร์อยู่ ซึ่งหลายๆคู่เนี่ยเลิกลากันเพราะไม่มี body language ใช่ไหมคะ ไม่จับไม่กอดไม่หอมอะไรเลยเนี่ย แล้วคุณก็แบบมานึกเสียใจทีหลังว่าเออทำไมแต่ก่อนฉันไม่กอดแฟนฉันนะ ฉันไม่สัมผัสแฟนฉันทำให้เขาเนี่ยจากฉันไปแบบไม่กลับมาอะไรแบบนี้ เมื่อคุณรู้แล้วแบบนี้ ตอนนี้คุณยังมีเธออยู่ข้างกาย คุณต้องทำ body language นะคะ โดยการจับมือเบาๆ เออวันนี้เป็นยังไงบ้าง กอดเบาๆ หอมแก้มเบาๆ อะไรแบบนี้จะทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกซาบซึ้งใจที่แฟนยังรักเธออยู่เสมอ และนี่คือ 5 body language นะคะ หรือว่าภาษารักที่คู่รักควรมีให้แก่กันเสมอทำให้แก่กันเสมอถึงแม้ว่าจะแต่งงานมานานมากแล้ว แก่แล้วมีลูกแล้วเป็นแฟนกันอยู่อะไรก็ตามก็ควรทำนะคะ ลองเอา 5 ภาษารักเนี่ยไปใช้ดู ครูนุชเชื่อเลยนะคะว่าความรักของคุณยิ่งจะหวานแล้วก็โรแมนติกมากยิ่งขึ้นค่ะ